สวัสดีชาวทาสแมวทุกคนนะฮะ วันนี้จะมาใช้ Oil Crayon 2BF บัตรเซตในการวาดแมวน่ารักน่ารักกันนะฮะ เริ่มแรกนะฮะ ผมจะใช้ Oil Crayon เบอร์ 01 นะในการร่างภาพก่อนเลยนะครับผม ซึ่งบัตรเซตนี้เนี่ยก็มีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ก็จะมีตัวเบอร์ 01 แล้วก็เดี๋ยวตัวเบอร์ 02 ก็จะเอาไปใช้ให้ดูตอนหลังๆคลิปเนาะ อันนี้ก็ร่างภาพไปก่อนเลยฮะ ก็จะเป็นน้องแมวใส่หมวกน่ารักน่ารัก ก็ใส่ตาไปกลมๆเนาะแบบง่ายๆนะฮะ อันนี้เราจะร่างแค่คร่าวๆก็พอเนาะ เราจะไม่ได้ใช้เส้นนี้ในการจบผลงานนะฮะ แล้วก็ลด opacity ลงสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเอาไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ใช้สีดำในการวาดหมวกให้น้องแมวก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะขีดเป็น feel เหมือนใช้สีไม้ระบายบนกระดาษอะไรแบบนั้นนะเนาะ ก็จะใช้เป็น feel นั้นไป ให้มันมีช่องว่างขาวๆเห็นเป็นเส้นบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราได้แบบนี้ก็จะทำขีดๆให้หมวกของน้องแมวมันดูฟูๆเหมือนให้ภาพมันไม่ดูเรียบร้อยจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ใส่หูสีชมพูเข้าไป แล้วก็ขั้นตอนในการลงสีตัวน้องแมวเนี่ยก็จะทำการปรับพื้นหลังให้เป็นสีเข้มๆไปก่อนเนาะ จะได้ลงสีตัวน้องแมวได้เห็นชัดๆนะ โอเคฮะ ขั้นตอนต่อมาผมก็จะใช้ตัว Oil Crayon เบอร์ 02 นะฮะ ในการลงสีของน้องแมวแล้วก็ลงเงาด้วยเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีความใสๆมากกว่าตัวเบอร์ 01 แล้วก็จะมีความจางมากกว่าตัวเบอร์ 01 แล้วก็จะเหมาะกับการใช้ลงเงาอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากจะซื้อบัตรเซตนี้เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะฮะ ผมจะแปะลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับผม ฝากด้วยนะฮะ แล้วก็ก่อนที่คลิปนี้จะจบนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเนี่ย ฝากกดให้ก่อนด้วยนะ ไปต่อเลยฮะ ต่อไปจะเป็นการลงสีพื้นหลังด้วยเบอร์ 01 นะฮะ ก็จะลงแบบไม่ต้องเนียบมากนะ ให้มันมีความเป็น texture ของบัตรยังหลงเหลืออยู่ให้เราได้เห็นกันนะฮะ พอลงพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็มาใส่ก้อนเมฆเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับรูปนี้นะฮะ โอเคฮะ ขั้นตอนสุดท้ายจะใช้ตัวเบอร์ 02 ในการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ด้วยการใส่เงาใส่ขนๆเข้าไปแบบนี้ให้น้องแมวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไป